หนึ่งสองสาม ตื่นเต้นสวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะกวางก็จะมา react เพลงของพี่เอกนะคะ ทุกคนกวางตื่นเต้นอะน่าจะเป็น react แรกแล้วก็ react เดียวยกเว้นว่าพี่เอกเขาจะทำเพลงมาอีกนะคะกวางก็จะมา react กัน คือกวางจะบอกว่ากวางแบบภูมิใจแล้วก็แบบดีใจมากเลยอะกวางเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแบบว่าด้อมนกอ้วนของพี่เอกนะคะ หรือว่าแฟนคลับทุกๆคนนะคะ กวางว่าเขาต้องแบบดีใจมากๆที่พี่เอกได้มีเพลงแรกของตัวเองเป็นเพลงแรกที่ร้องโดยไม่ต้องหลบลิขสิทธิ์อะเป็นเพลงแรกของเขาจริงๆล่ะมันปลื้มปริ่มมากแบบ ตื่นเต้นวันนี้นะคะวันที่ 22 ตุลาคมเวลา 11 โมงก็คือจะปล่อยเพลงพี่เอกแล้วคือตอนนี้มันประมาณ 11:14 แล้วเฮ้ยคนดูก็ 2.6 พันแล้วอะชื่อเพลงว่าใจผูกเจ็บนะคะ เพลงมันต้องเศร้าแน่เลยอะคือกวางได้แบบอ่านเนื้อเพลงมาก่อนบ้างแล้วกวางรู้สึกว่าแบบเป็นเพลงที่แบบมีคำแบบหนักหน่วงมากกวางคิดว่าแบบอาจจะต้องเป็นเพลงที่ใช้เสียงแบบเค้นเสียงเยอะอะไรอย่างเงี้ยกวางแบบตื่นเต้นอะก่อนอื่นนะคะกวางก็ต้องขออนุญาตถ้ากวางทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าไม่โอเคประการไหนนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ติกันได้แต่ว่าอย่าติแรงนะคะแล้วถ้ากวางทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาฟังเพลงพี่เอกกันดีกว่าเฮ้ย ไม่กล้ากดฟังอะ <laughs> ตื่นเต้นเกิน กวางจะดูของช่องหลักก็คือ Home Sweet Home นะคะเฮ้ยเขามีช่องของคุณต้นด้วยที่เขาเป็น Rock Version แต่ว่าเดี๋ยวเราดูของช่อง Home Sweet Home แล้วกันเนาะ1 2 3 มา ถ้าเดินเท่อะ อุ้ยเดี๋ยวกวางกดหน้าจอย้ำหลายรอบเดี๋ยวกวางขอเข้าใหม่ ไม่เคยประหม่าขนาดนี้มาก่อนเลยเอาจริงมาเริ่มใหม่ โอเคจะไม่กดหยุดละ ชอบท่าเดินอะแบบ ทำไมหล่อจังเลยอะ เป็นรูปเป็นแอนิเมชัน
ฉันกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวังมากมายคล้ายว่าทุกอย่างเป็นเพราะฉัน ทนกับความผิดนั้นแต่พอจะอธิบายกลับกลายเป็นฉันเองที่ผิดหวัง จะผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้น
เสียงเพราะมาก
มีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจและไม่มองฉันผิด ไป เพราะ
เฮ้ยคงคอนเซปต์ก็คือแม้กระทั่งในอนิเมะไม่เปิดหน้าใช่ปะก็แบบปิดหน้าอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วคือเมื่อกี้เห็นเวลาการนอน 1:20 นี่เพจน่าจะยังไม่นอนนะคะในความเป็นจริง
ว่ามันไม่มีสิ่งใด ทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจ ต้องเจ็บช้ำฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้ และอ่อนแอสักแค่ไหน ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม
เฮ้ยทุกคนคืออนิเมะอะ MV อะก็คือเป็นเรื่องที่เขาออกมาแล้วก็เอามาทำเป็น MV
ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม
เสียงเพราะมาก
ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืมฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความกดดันที่ฉันกลัวไม่มีโอกาสแก้ตัว
รถสีแดง
มัวแต่ตั้งคำถามพยายามไปทำไมก็สุดท้ายยังเหมือนเดิมเลยได้แต่คิด มันผิดไหม
โดนเราทำลายใช่ไหม
ที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้น มีบ้างไหม สักคนที่เข้าใจความอัปยศที่เกิดกับฉัน
อุ้ยชอบดนตรีไทย ชอบที่เขาเอาดนตรีไทยเข้ามาด้วย
ศักดิ์ศรีคำพ่อมาลายสิ้น เกิดเป็นมนทินที่ฉันไม่เคยก่อ กัดกินจิตใจไปจนท้อตัดพ้อเพียงเพราะทำใครผิดหวัง ผู้ใดทำชั่วไม่ละอายกระหายสักดาจงระวังหักล้างครั้งนั้นฉันยังจำฟัง เวรกรรมจะตามมาเพื่อลงทันและที่มันเคยทำกับฉัน
มันไม่มีสิ่งใด
เฮ้ย ตรงท่อนอันนี้ใครร้องอะตรงท่อนแรปอะ เหมือนไม่ใช่เสียงพี่เอกอะแป๊บนึงนะขอดูต่อแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาคุย
ทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจ ต้องเจ็บช้ำฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้ และอ่อนแอสักแค่ ไหน ยังไม่รู้เมื่อไร ที่ใจจะลืม
เศร้าเลยอ่ะค่ะอ่านเนื้อเรื่องมาบ้างแล้วนะ
ยังไม่รู้เมื่อไร ที่ใจจะลืม ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจฉันจะลืม
สุดท้ายน้องเขาก็เสียนะคะ เศร้าเลยอ่ะอ้าว โอเค ก็คือตัวละครในเกมก็น่าจะเป็นตัวแบบที่เห็นใน MV ใช่ไหม เท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวกวางขออนุญาตไปหาข้อมูลแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่โอเคกลับมาแล้ว <laughs> ไปนั่งฟังอีกหลายๆรอบนะคะ <laughs> เพื่อที่จะแบบว่ามาพูดกันก็คือมันตื่นเต้นจะแบบว่าจับอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่คือท่อนที่เป็นท่อนแบบเหมือนท่อนแรปไม่รู้เขาเรียกว่าท่อนแรปหรือเปล่าคือน่าจะเป็นพี่ต้นร้องนะคะคือเพราะมากเลยอ่ะคือเขาเรียกว่าทั้งเนื้อร้องทั้งคำร้องทั้งแบบเสียงอะไรเงี้ยคือแบบเพราะลงตัวมากกับพี่เอกด้วยคือดีมากคือชอบนะคะเรายิ่งเราอ่าน story มาแล้วเราก็มาดู MV เพลงมาฟังเพลงยิ่งอินนะยิ่งปริ่มแบบน้ำตาจะไหลอะแบบดีใจกับพี่เขามากจริงๆเลยอะที่พี่เขาแบบว่ามีเพลงแรกเป็นของตัวเองแล้วเขาแบบมาได้กับขนาดนี้นะคะแบบว่าเราแบบว่าเป็นแฟนคลับเนาะเราก็แบบ support เขาแบบทุกอย่างที่เราแบบสามารถ support ได้เราก็อยาก support เขาอะไรเงี้ย น้ำตาคลอ <laughs> น้ำตาคลอนะคะทุกคนกวางก็ react ไม่เก่งนะคะแต่ว่ากวางจะบอกว่ากวางชอบในการผสมระหว่างดนตรีสากลกับดนตรีไทยเข้ามาไว้ด้วยกันที่มันจะเป็นท่อนจะมีช่วงจังหวะหนึ่งก่อนที่มันจะเป็นท่อนแรปแล้วมันเป็นดนตรีไทยอ่ะขึ้นมาก่อนคือแบบโอ้ยเพราะมากมาลงตัวมันดีอ่ะพูดง่ายๆคือมันดีอ่ะแล้วก็แอนิเมชันคือสวยมากคือตัวละครเอกคือหล่อมากเปิดมาที่ใส่หน้ากากแบบ หล่อมากที่เป็นรูปหน้าปกอ่ะโหคือแบบทำไมว่าตัวละครพี่เอกมาได้หล่อขนาดเนี้ยคือแบบ โหอย่างหล่อเท่อะน่าจะเป็นตัวละครในเกมที่น่าจะเป็นแบบเนี้ยก็รอให้พี่เอกเขา stream เล่นนะจะดู <laughs> แบบเท่มากโอเคคือมันดีไปหมดทุกอย่างเลยอะมันดีมากๆมันลงตัวมากๆนะคะกวางก็จะขอแบบขอบคุณพี่เอกนะคะที่ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆแล้วก็ทีมงานด้วยพี่ต้นที่เป็นคน ที่เขาแบบว่าแต่งเพลงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะของเกม Home Sweet Home นะสามารถไปหาดูไปฟังกันได้เพื่อแบบให้ยอดวิวพี่เอกเขาขึ้นเรื่อยๆนะคะกวางก็ support เขาแล้วก็อยากให้เพลงเขาถึง10 ล้านไวๆนะคะแล้วก็ไปซื้อตัวละครพี่เอกมาเล่นกันด้วยนะคะไปด้วยนะคะไปด้วยนะคะ <laughs> ไปด้วยนะคะโอเคยังไงก็อย่าลืมไป support พี่เขานะคะแล้วก็ไปสมัครเป็นด้อมร้อนในกันได้คือกวางอะฟังพี่เขา cover มาหลายเพลงแล้วใช่ปะ cover แบบไทยญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเพลงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็อยากฟัง cover เพลงอีสานอะ ถ้าพี่เขาเรารู้นะก็ไม่เคยได้ยินพี่เขา cover เพลงอีสานหรือว่ามีแต่ว่ากวางไม่รู้แต่เวลาพี่เขาเล่นเกมพี่เขาจะพูดภาษาอีสานใช่ปะกวางอยากได้ยินพี่เขา cover เพลงอีสานมากเลยเพลงอะไรก็ได้อยากฟังอยากรู้ว่าพี่เขาจะร้องเป็นยังไงนะคะหวังว่าในอนาคตพี่เขาจะ cover มาให้ฟังกันนะโอเค <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไปแล้วค่ะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะติดตามมาครบทุกช่องทางด้วยนะคะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายดีใจกับพี่เอกด้วยนะคะ so proud of you มากๆเลย ว่าจะไม่น้ำตาไหลแต่พอไปนั่งฟังหลายๆรอบแล้วก็แบบ ดีใจกับพี่เขาอะ ดีใจที่แบบว่าเขาได้มีเพลงแรกเป็นของตัวเอง โอ๊ยบ้าบอ support นะคะพี่ ไม่ว่าพี่เขาจะออกอะไรมาไม่ว่าพี่เขาจะเล่นเกมอะไรหรือว่าพี่เขาจะโฆษณาอะไรเราจะไป support เขานะคะสู้ๆฮะพี่เอกเพลงก็ดีนะคะไปฟังกันเอาให้ถึง10 ล้านวิวเลยนะ พอไปนั่งฟังหลายๆรอบเราก็แบบน้ำตาไหล ไปละ